สวัสดีครับก็อยู่ผมเพมนะวันนี้ผมจะมา รีวิวตัวละครของมาร์ทนะครับผมมาร์ชคิเลียไลท์ จาก Fate Grand Order นะครับก็ มาร์ทราคา 2,500 นะครับ ก็เป็นยังไงก็เดี๋ยวเตรียมไปดู skill กันเลยนะ ก็ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย skill 1 Shield Toss นะ skill นี้ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณเลือกที่จะต่อ combo หรือไม่สามารถต่อได้นะ ก็ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันกดได้2ครั้งนะครับ ครั้งแรกจะเป็นการ ปาโล่ มันจริงๆมันกดได้แบบรอบเดียวนะ แต่ถ้าเรากดระหว่างที่โล่มันยังปาอยู่นะ เราจะสไลด์ไปนะครับ ประมาณนี้เนาะ ตัว ของมาร์ท skill 1เนี่ย มันมีวิธีต่อ combo อยู่นะครับสำหรับใครที่ลองแล้วมันต่อไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะสอนลองนะ วิธีต่อ combo ก็คือพอเรางัดเขาขึ้นเราต้องหันขวานะ ประมาณนี้หันซ้ายนะครับ ให้โล่มันปาไปนะ ประมาณนั้น พอมันปาโล่ไปเราก็สามารถ ladder ได้นะครับ อันนี้ผมลองมาละ ก็ไปดู skill 2เลย Bunker Bolt นะ skill นี้เอาโล่ไปกระแทกหน้านะครับ ก็ guard break นะครับผม ท่านี้ guard break ต่อ combo ได้ด้วยนะ skill 3นะครับ Stunning Strike นะครับ skill นี้พาเป็นคนบอกนะครับว่าที่ทำ skill นี้ขึ้นมาเพื่อให้เราเนี่ยสามารถ ส่งศัตรูที่เรา combo เสร็จไปแล้ว หรือว่าเราจะส่งศัตรูไปให้เพื่อนเราต่อ combo ต่อนะครับ skill 4 Perfect Guard พอเรากดตั้งขึ้นมาเนี่ย เราจะได้สถานะบล็อกสักพักนะครับผม บล็อกแบบ Perfect Block นะ ก็คือศัตรูจะไม่สามารถ guard break เราได้นะครับ ไปดูที่ ulti กันเลยนะ ulti Lord Camelot นะครับ พอกดแล้วทุกคนจะติดสถานะเหมือนซูคุนะ ก็คือทุกคนจะซูมมาที่ตัวของมาร์ทคนเดียวนะ ulti ค่อนข้างอลังการนะครับผม ก็ skill ก็คล้ายๆเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยนะยกเว้น skill Bunker Strike เอ้ย Bunker Breaker นะ skill นี้จะปั่นเป็นหมุนโล่แล้วก็ทำให้ศัตรู down slam แทนนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ skill 1ก็เป็นเหมือนเดิมเลย แล้วก็ถ้าเรา กดอีกรอบนะครับ มันจะทุ่มศัตรูลงนะครับผม ให้ศัตรูติดสถานะ down slam ประมาณนั้น ซึ่งก็ไม่ guard break นะ แต่สไลด์เนี่ย guard break skill 3ก็เหมือนเดิมเลย นะ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าทั้ง3 skill 3ทั้งร่าง base แล้วก็ร่างโหมดเนี่ยใช้เก็บ ผมว่าใช้ระวังนะครับ ถ้าศัตรูบล็อกได้ก็คือเราจบเหนะครับผม เพราะว่าน้องติด End Lag นานมากนะครับดูจาก นี่นะ ผมทำอะไรไม่ได้เลยประมาณแบบ เหมือนท่า Decapitation ของริวโกะเลยนะ เรามาดูกันที่ cover นะ cover คือ skill counter นะ ซึ่งระยะเวลาเคาน์เตอร์จะอยู่ประมาณเคียวกาซุยเกสึของไอเซนนะครับ ดูง่ายๆก็คือตัวมาร์ทมันจะแอนหลังไปนะครับ เหมือน W เนาะ ซึ่งระยะเวลาเคาน์เตอร์มันอยู่ไม่ค่อยนานนะ สั้นเลยแหละ